สวัสดีครับ สถาบันตรวจเช็คความเป็นเด็กนิติเข้าเส้น วันนี้มีอะไรพี่หมอช่วยครับ สวัสดีครับพี่ อ้าว น้องคนเดิม พี่นึกว่าน้องเนี่ยเลิกเรียนนิติไปแล้วนะเนี่ย คือผมยังไม่ค่อยชัวร์ครับพี่ก็เลยว่าจะขอเช็คอีกสักรอบนึงได้เลยครับน้อง งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกเลยนะครับ เออได้ได้ครับ เริ่มที่คำถามข้อแรกนะครับ หากน้องครับเจอคนที่น้องถูกใจครับ แต่มารู้ที่หลังครับว่าคนคนนั้นยังอายุไม่เกิน สิบแปด ครับ ในฐานะที่เราเรียนกฎหมายเราควรทำอย่างไรดีครับ ระหว่างรอให้น้องเนี่ยอายุเกิน สิบแปด ก่อน หรือเก็บไว้เป็นความลับของเราสองคนครับ ผมจะเก็บหลักฐานพี่ไอ้แชทที่เขาบอกผมว่าเขาเนี่ยอายุเกิน สิบแปด แล้ว และถ้าเกิดบัตรประชาชนที่เขาส่งมาให้เนี่ยนะ มันมี Photoshop แก้ไขอายุเนี่ยนะ ผมก็จะเก็บไว้เลย พอผมโดนรวบปั๊บเนี่ย ผมก็จะบอกกับเขาว่า ผมเนี่ยเข้าใจว่าน้องเขาอายุเกิน สิบแปด แล้วเนี่ย หลักฐานชัดเจน เรียกว่าอ้างข้อเท็จจริงว่าไม่รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบความผิดครับพี่ โอ้โหคำตอบน้องนี่ภัยสังคมชัดๆเลยนะครับ มาที่คำถามข้อที่สองดีกว่าครับ หากน้องเป็นนายจ้างครับ ต้องจ้างลูกจ้างเนี่ยนะครับ น้องจะจ่ายเงินเดือนเป็นรายเดือนหรือรายปีครับ ผมจ่ายทุกอาทิตย์เลยพี่ เพราะตามกฎหมายแล้วเนี่ยมันต้องบอกก่อน สอง รอบการจ่ายสินจ้างใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยจากต้องจ่ายนะ เออค่าตกใจ หนึ่ง เดือน ค่าบอกล่วงหน้า หนึ่ง เดือนเนี่ยจ่ายแค่ สอง อาทิตย์ก็เลิกจ้างได้แล้วนะพี่คำตอบของน้องแต่ละข้อนี้มันเด็ดๆทั้งนั้นนะครับ มาที่คำถามข้อที่สามครับ หากน้องต้องการจะโด่งดังในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ น้องควรทำอย่างไรดีครับ ระหว่างทำคอนเทนต์ให้ความรู้กฎหมาย หรือเกาะกระแสดราม่าครับ ผมจะนัดแนะกับเพื่อนพี่ตกลงกันว่าเดี๋ยวเราจะหมิ่นประมาทกันไปหมิ่นประมาทกันมานะ ให้มันมีกระแสตลอดตลอดพอมีเรื่องปั๊บเนี่ยก็แกล้งทำเป็นจะฟ้องนะ เออ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ฟ้องจริงหรือไม่ก็ไปถอนฟ้องได้ เพราะว่าอันเนี้ยมันถอนฟ้องได้ตลอดนะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นความผิดต่อส่วนตัว ถ้าผมกับเพื่อนเนี่ยไม่ฟ้องกันสุดท้ายก็ไม่มีใครทำอะไรผมได้ ได้กระแสเต็มๆพี่ จากคำถามทั้งสามข้อนะครับ สถาบันเราขอสรุปเลยครับว่าน้องคือภัยสังคมครับ